เคยสังเกตไหมครับว่าทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา ลืมตามองไปรอบๆตัวของเรา ทุกๆอย่างนั้นมาดูชัดเจน ดูมั่นคง เป็นโลกที่เราคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับ แต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าลึกๆลงไปแล้วนั้นน่ะสิ่งที่เราเห็นแล้วก็รับรู้อยู่ทุกๆวัน มันก็อาจจะไม่ใช่ภาพของโลกตามความเป็นจริงแบบเป๊ะๆก็เป็นไปได้ เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันหรือนิยายวิทยาศาสตร์หรอกนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานของสมองของเราเอง สมองนั้นไม่ได้ทำหน้าที่แค่เปิดรับภาพจากโลกภายนอกเข้ามาตรงๆ แต่มันกำลังสร้างหรือตีความสิ่งต่างๆขึ้นมาให้เราเข้าใจต่างหากล่ะ แล้วภาพที่เราเห็นที่เรารับรู้นี่นะครับ มันก็จะเป็นแค่เวอร์ชั่นที่สมองนั้นสร้างขึ้น ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนกับความจริงแท้ๆที่อยู่ข้างนอกเลย บรรดานักวิจัยนั้นพวกเขาก็ได้ค้นพบเรื่องราวที่น่าทึ่งมากครับ นั่นก็คือทุกสิ่งที่เราสัมผัสได้ผ่านประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นสีที่เราเห็น เสียงที่เราได้ยิน หรือแม้กระทั่งเวลาที่เรารู้สึกว่ามันเดินไปเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ความจริงแท้แบบวัตถุที่เราจับต้องได้ แต่มันจะเป็นเหมือนกับภาพจำลอง หรือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น อย่างระมัดระวังโดยสมองของเรานั่นเองครับ แล้วทำไมล่ะ สมองต้องเป็นแบบนั้นคำตอบก็คือ สมองออกแบบการรับรู้ของเราโดยเน้นไปที่ประสิทธิภาพครับ คือให้เราใช้ชีวิตรอดตอบสนองต่อสิ่งต่างๆได้ดี มากกว่าจะเน้นไปที่ความแม่นยำแบบเก็บรายละเอียดทุกอย่างครบ 100% ครับ ซึ่งพอเราเข้าใจว่ากลไกนี้น่ะมันทำงานลึกซึ้งแค่ไหน มุมมองที่เรามีต่อโลกนั้น มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเลยก็เป็นไปได้ ทุกท่านลองนึกภาพตามนะครับ ตอนนี้น่ะแสงจากหน้าจอหรือรอบๆตัวของเราเองก็กำลังเดินเข้าสู่ดวงตาของเราใช่ไหมครับ แล้วพอแสงเข้าไปสมองก็จะรีบทำงาน ประมวลผลสัญญาณแสงเหล่านั้นให้มันกลายเป็นภาพโลกที่เราเห็นอยู่ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ จริงๆแล้วสมองของเรานั้นมันไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับ มันแค่ทำหน้าที่รับข้อมูลดิบ ซึ่งไอ้ข้อมูลดิบนั้นน่ะมันก็เป็นสัญญาณแสงรูปทรงการเคลื่อนไหวต่างๆที่ตาของเรานั้นส่งไปให้ จากนั้นสมองก็จะเอาข้อมูลดิบพวกนี้มาประมวลผลแล้วสร้างเป็นภาพจำลอง หรือการคาดเดาที่ดีที่สุดว่าโลกภายนอกนั้นน่ะมันน่าจะเป็นยังไงครับถ้าให้พูดง่ายๆนะครับก็คือว่าเราไม่ได้กำลังรับรู้โลกอย่างที่มันเป็นจริงๆแบบตรงไปตรงมาแต่ว่ากำลังรับรู้สิ่งที่สมองคาดการณ์หรือว่าภาพที่สมองนั้นน่ะมันสร้างขึ้นเกี่ยวกับโลกต่างหากล่ะครับ ฟังดูแล้วมันก็อาจจะโอเวอร์หรือสุดโต่งไปหน่อยใช่ไหมครับ งั้นเราลองมาดูที่ตัวอย่างการทดลองที่โด่งดังมากๆอันหนึ่งดูดีกว่าครับ ที่บางทีแล้วมันก็อาจจะช่วยยืนยันในเรื่องนี้ได้ดี การทดลองนี้น่ะก็มีชื่อว่ากอริลลาล่องหนครับ ในการทดลองนี้นะครับนักวิจัยจะให้คนดูวิดีโอที่มีคน2ทีมครับใส่เสื้อสีขาวกับสีดำกำลังส่งลูกบาสเกตบอลกันไปกันมา แล้วก็ให้ผู้ชมครับตั้งใจนับนะครับว่าทีมเสื้อสีขาวน่ะจะส่งลูกบาสกันทั้งหมดกี่ครั้ง แน่นอนครับว่าคนส่วนใหญ่เองเนี่ยก็ต้องตั้งใจนับกันอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับ แล้วก็อยากจะตอบให้มันถูกต้อง แต่สิ่งที่มันน่าทึ่งก็คือ ระหว่างที่ทุกคนครับกำลังจดจ่ออยู่กับการนับลูกบาสนั่นเอง มันก็จะมีคนใส่ชุดกอริลลาครับเดินเข้ามาในกลางวง แล้วก็หยุดก่อนที่จะทุบหน้าอกตัวเองโชว์เลยครับ แล้วก็เดินออกจากฉากไป ทุกท่านทายถูกไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ที่พวกเขาได้รับชมวิดีโอหรือว่าดูคลิปน่ะ พวกเขาก็ไม่ได้มองเห็นกอริลลาตัวนั้นเลย ไม่ใช่ว่าสายตาของพวกเขามองไม่เห็นนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าสมองของพวกเขาน่ะกรองภาพของกอริลลาทิ้งออกไปซะอย่างนั้นเลยครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับภารกิจหลักที่ได้รับมอบหมาย นั่นก็คือการนับลูกบาสเกตบอลถูกไหมครับ ซึ่งไอการทดลองแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกเราว่าสมองของเรานั้นมันก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการแสดงภาพโลกทั้งใบตามความเป็นจริงให้เราเห็นเลยครับ แต่ว่ามันจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ หรือว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราในขณะนั้นๆ มากกว่าครับ มันจะเลือกประมวลผลแล้วก็นำเสนอเฉพาะข้อมูลที่มันคิดว่าเราควรจะรับรู้เพื่อให้เราครับทำภารกิจตรงหน้าได้สำเร็จนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ความเป็นจริงที่เราสัมผัสอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆตรงหน้าเราครับ แต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นของความเป็นจริง ที่สมองของเราตัดสินใจแล้วครับว่าเราควรจะเห็นหรือควรจะรับรู้นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องที่มันน่าทึ่งอีกอย่างเกี่ยวกับการมองเห็นของเรากันครับ รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วในดวงตาของเราทุกๆคนนั้น มันก็จะมีจุดบอดอยู่จริงๆนะครับ เป็นบริเวณเล็กๆที่เส้นประสาทตาเชื่อมต่อเข้ากับลูกตาเรานี่แหละครับ ซึ่งไอ้ตรงจุดนั้นน่ะเซลล์รับภาพมันก็ไม่มีอยู่ครับทำให้เราเองไม่สามารถที่จะรับข้อมูลภาพจากบริเวณนั้นได้เลย แต่ทุกท่านเคยรู้สึกไหมครับว่าภาพที่ทุกท่านเห็นนั้นน่ะมันกลับไม่มีรูโหว่สีดำเลย หรือมีส่วนไหนที่แหว่งหายไป ใช่แล้วครับ มันไม่เคยมีเลยใช่ไหมครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าสมองของเรานี่เองนะครับ ที่มันดันทำหน้าที่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ มันจะคอยเติมเต็มช่องว่าง หรือว่าจุดบอดนั้นให้กับเราเองโดยอัตโนมัติ มันจะใช้วิธีการคัดลอกเอาสีลวดลาย หรือภาพจากบริเวณใกล้เคียงครับ มาแปะทับลงในส่วนที่มันขาดหายไป อย่างแนบเนียนยิ่งกว่าโปรแกรมแต่งรูปเก่งๆซะอีกครับ แล้วเราก็แทบจะไม่ทันสังเกตเห็นความผิดปกตินี้เลย แม้แต่น้อย ทีนี้ลองคิดตามดูนะครับ ถ้าเกิดว่าสมองนั้นมันสามารถแก้ไขหรือปะติดปะต่อภาพตามความเป็นจริงที่เราเห็นได้ขนาดนี้เนี่ย โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วมันจะมีอะไรอีกบ้างล่ะ ที่สมองนั้นกำลังปรับปรุง เพิ่มเติม หรือแม้กระทั่งลบออกไปจากสิ่งที่เรารับรู้ โดยที่เรานั้นไม่เคยเอะใจเลย ความคิดแบบนี้เองครับจริงๆแล้วมันก็จะมีส่วนคล้ายๆกับแนวคิดหรือว่าคำสอนโบราณบางอย่างนะครับ ที่มองว่าโลกที่เราสัมผัสหรือรับรู้อยู่ทุกวันนี้น่ะมันก็อาจจะไม่ใช่โลกตามความเป็นจริงแท้ๆแต่มันเป็นเหมือนกับภาพฉาย ที่จิตใจของเราครับหรือว่าสมองของเราสร้างมันขึ้นมาให้เราเห็นนั่นเองคล้ายๆกับคำสอนของพวกเฮอร์เมสติกเลยนะครับลองนึกถึงตอนที่เราฝันก็ได้ครับบางครั้งความฝันมันก็สมจริงมากๆเลยใช่ไหมครับสมจริงจนกระทั่งในฝันนั้นน่ะเราก็แยกไม่ออกเลยครับว่านี่น่ะมันคือความฝันหรือความจริงนั่นมันก็เป็นเพราะว่าสมองของเราครับกำลังทำงานในลักษณะเดียวกันนี้เลยคือการสร้างภาพความเป็นจริงขึ้นมาอีกชุดหนึ่งให้เราได้สัมผัสเพียงแต่ว่าตอนที่เราตื่นภาพจำลองหรือว่าความเป็นจริงที่สมองสร้างขึ้นนั้นน่ะมันจะดูมีความต่อเนื่องและคงที่มากกว่าตอนที่เราหลับฝันนั่นเองครับทุกท่านและนอกจากการเติมส่วนที่ขาดหายไปแล้วสมองของเราเองยังทำหน้าที่สำคัญอีกอย่างนั่นก็คือการกรองข้อมูลครับในแต่ละวินาทีประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรานั้นก็จะรับเอาข้อมูลจากสิ่งแวดล้อมเข้ามามากมายมหาศาลเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเสียงต่างๆรอบตัวเสียงแอร์เสียงพัดลมเสียงคนคุ้นเคยการปรับเปลี่ยนของอุณหภูมิความรู้สึกจากเสื้อผ้าที่สัมผัสผิวหนังหรือแม้แต่แรงกดของข้อเท้าบนพื้นดินเลยครับแต่สมองของเราเองมันก็จะไม่ประมวลผลข้อมูลทั้งหมดนี้หรอกนะครับมันจะทำการคัดกรองซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับมันก็จะคัดกรองข้อมูลที่มันคิดว่าไม่สำคัญหรือว่าไม่จำเป็นทิ้งไปเกือบหมดเลยแล้วจะเหลือเอาไว้เฉพาะกับข้อมูลที่มันตัดสินว่ามันสำคัญต่อการรับรู้หรือว่าจำเป็นต่อกิจกรรมของเราในขณะนั้นนั่นเองครับแล้วก็ไอการกรองข้อมูลแบบนี้เองครับมันก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้คำให้การของพยานน่ะที่มันอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆบางครั้งมันก็ไม่สามารถเชื่อถือได้ 100% ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าพยานน่ะจะตั้งใจโกหกนะครับแต่หลายๆครั้งที่คนเรามั่นใจมากๆว่าเหตุการณ์น่ะมันเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่พอมีหลักฐานอื่นๆเช่นภาพจากกล้องวงจรปิดมาเปรียบเทียบกลับพบว่าสิ่งที่พวกเขาจำได้น่ะมันคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงเป็นอย่างมากเลยทีเดียว สาเหตุมันก็เป็นเพราะว่าสมองของคนเรานี่แหละครับมันไม่ได้บันทึกความทรงจำเหมือนกับกล้องวิดีโอแต่ว่ามันมักจะเขียนทับหรือปรับแก้ครับซึ่งมันจะปรับแก้ความทรงจำบางส่วนให้มันได้สอดคล้องกับสิ่งที่คนคนนั้นน่ะคาดหวังครับว่าจะได้เห็นหรือเป็นสิ่งที่เขาน่ะให้ความสนใจเป็นพิเศษในตอนนั้นนั่นเองและนั่นแหละครับก็เป็นที่มาและคำอธิบายด้วยครับว่าทำไมเวลาที่คนนะครับอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันแท้ๆน่ะถึงอาจจะเล่าเรื่องราวหรือว่าจดจำรายละเอียดของเหตุการณ์เหล่านั้นได้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่ามันไม่มีใครครับที่จะได้เห็นความเป็นจริงแบบสมบูรณ์แบบ 100% หรอกครับแต่ว่าแต่ละคนน่ะก็จะเห็นเพียงแค่เวอร์ชั่นของความเป็นจริงที่ผ่านการแก้ไขแล้วก็การตีความจากสมองของตัวเองมาแล้วทั้งนั้นนั่นเองครับทุกท่านพูดง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าทุกคนน่ะก็ต่างมองเห็นในมุมมองของตัวเองนั่นแหละครับและทีนี้นะครับสิ่งที่มันน่าขบคิดเลยก็คือในเมื่อความทรงจำของเรานั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้แม่นยำเสมอไปแล้วสิ่งที่เราเห็นได้ยินหรือรับรู้ผ่านประสบการณ์ประสาทสัมผัสต่างๆน่ะมันก็จะเป็นเพียงแค่การคาดเดาที่ดีที่สุดหรือว่าภาพจำลองที่สมองสร้างขึ้นมา แล้วชีวิตที่เราดำรงอยู่ที่เราคิดว่าเรารู้จักและเข้าใจมันดีเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงตามที่เราคิดไว้จริงๆมากน้อยแค่ไหนกันนะ ทีนี้ครับ เราลองมาคุยกันเรื่องของสีที่เราเห็นกันอยู่ทุกๆวันดูบ้างไหมครับเวลาที่เรามองเห็นสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวเราเคยสงสัยกันไหมครับว่าสีพวกนี้น่ะมันคืออะไรกันแน่นะมันเป็นคุณสมบัติของวัตถุเหล่านั้นจริงๆหรือเปล่าแต่ก่อนจะไปฟังคำตอบกันนะครับเคยเห็นคนแก่ที่บอกว่าหยิบอันนั้นให้ยายหน่อยได้ไหมลูกไอ้สีเขียวๆน่ะแต่เราเห็นมันเป็นสีฟ้านะครับเคยไหมครับและนั่นนะครับคำตอบที่มันน่าทึ่งก็คือจริงๆแล้วอ่ะสีมันไม่ได้มีอยู่จริงในโลกภายนอกนะครับสิ่งที่มันมีอยู่จริงๆก็คือคลื่นแสงที่มันมีความยาวคลื่นที่แตกต่างกันไปเท่านั้นเองสิ่งที่เราเรียกว่าสีแดงก็คือการที่สมองของเราตีความคลื่นแสงความถี่หนึ่งสีน้ำเงินก็คือการตีความคลื่นแสงอีกความถี่หนึ่งสีเขียวก็คือการตีความอีกความถี่หนึ่งเช่นเดียวกันครับสมองของเรานี่นะครับตัวดีเลยแหละครับที่มันคอยสร้างประสบการณ์ของสีขึ้นมาเพื่อช่วยเราครับแยกแยะความแตกต่างของคลื่นแสงเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองทุกท่านลองนึกภาพตามนะครับถ้าเกิดว่าสมองของคนเราอ่ะมันถูกสร้างหรือว่าเชื่อมต่อวงจรให้มันแตกต่างไปจากนี้นะครับแอปเปิลที่เราเห็นเป็นสีแดงนั้นมันก็อาจจะกลายเป็นสีน้ำเงินในสายตาของเราก็เป็นไปได้นะครับหรือสำหรับคนที่ตาบอดสีบางประเภทเนี่ยพวกเขาอาจจะมองเห็นแอปเปิลลูกเดียวกันเนี่ยเป็นสีเทาไปเลย คำถามก็คือแล้วใครกันแน่ครับที่เห็นสีที่แท้จริงทีนี้ลองกลับไปคิดดูนะครับว่าเด็กที่หยิบปากกาสีฟ้าให้กับยายน่ะแล้วก็เถียงกับยายครับเรื่องเขียวกับฟ้าเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าใครกันแน่ครับที่เห็นสีที่แท้จริงถ้าเกิดว่าบรรดาเด็กๆครับเห็นสีเขียวหมดเลยแล้วยายเป็นคนเดียวที่เห็นสีฟ้า แบบนี้ยายผิดหรือเปล่า คำตอบจริงๆแล้วครับก็คือมันไม่มีใครเลยครับที่ถูกต้อง เพราะว่าสีนั้นมันเป็นเพียงสิ่งที่ถูกสมองนั้นสร้างขึ้นมาซ้อนทับลงไปบนความเป็นจริงเท่านั้นเอง มันก็จะเป็นเหมือนกับเทคนิคการรับรู้อย่างหนึ่งครับที่ทำให้โลกมาดูชัดเจนขึ้นมีขอบเขตแล้วก็จับต้องได้ง่ายกว่าความเป็นจริงที่ซับซ้อนของคลื่นแสงนั่นเองซึ่งไอแนวความคิดนี้ครับมันก็ดันสอดคล้องกับคำสอนโบราณบางสายนะครับที่มักจะอธิบายโลกที่เราสัมผัสครับว่ามันเป็นเหมือนกับมายาหรือภาพลวงตาไม่ใช่เพราะว่าโลกใบนี้น่ะเป็นของปลอมหรือไม่มีอยู่จริงนะครับแต่มันหมายความว่าสิ่งที่เรามองเห็นหรือรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสนั้นมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของสิ่งนั้นๆแบบ 100% ครับสมองของเราเนี่ยมันกำลังวาดภาพความเป็นจริงให้เราดูอยู่ตลอดเวลาครับมันกำลังจำลองขึ้นมาตลอดเลยแล้วทีนี้ทุกท่านสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังภาพวาดที่สมองสร้างขึ้นนั้นน่ะมันคืออะไรกันแน่นะ คืออะไรที่มันเป็นแบบความจริงแท้ๆน่ะก่อนที่สมองจะเข้ามาตีความมันอีกทีหนึ่งคำตอบที่น่าประหลาดใจก็คือมันไม่มีใครรู้จริงๆเลยครับและนี่แหละครับมันก็เป็นส่วนที่น่าตื่นเต้น เพราะมันหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสัมผัสในชีวิตนี้น่ะมันผ่านการกรองการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การสร้างขึ้นใหม่ครับเราไม่เคยแล้วก็ไม่มีใครเลยครับที่เคยได้เห็นความเป็นจริงแบบดิบๆโดยที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งเลยแม้แต่วิทยาศาสตร์เองก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าโลกจริงๆเนี่ยแบบดิบๆเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงในตอนที่ไม่มีใครได้สังเกตเพราะว่าทันทีที่เราสังเกตสมองของเราครับมันจะเริ่มกระบวนการเปลี่ยนแปลงความหมายให้มันกลายเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยทันทีทีนี้ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าทั้งสีรูปทรงเสียงหรือว่าทุกสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้จักดีเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่สมองสร้างสอนทับลงไปแล้วอะไรล่ะที่มันเหลืออยู่จริงๆอ่ะบางทีสิ่งเดียวที่อาจจะเหลืออยู่เลยก็คือความตระหนักรู้หรือว่าตัวรู้ของเราเองก็เป็นไปได้นะครับแต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่ามันยังมีสิ่งที่น่าทึ่งได้มากกว่านั้นอีกนะครับแน่นอนครับว่าหลายๆท่านเองน่ะก็น่าจะคิดใช่ไหมครับว่าตัวเองน่ะกำลังสัมผัสกับประสบการณ์ทุกอย่างแบบเรียลไทม์แบบเกิดขึ้นปุ๊บก็รู้ปั๊บเลยใช่ไหมครับแต่ว่าลองคิดดูใหม่อีกทีหนึ่งมันก็คงจะยังไม่สายไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสมองของเราเองก็ใช้เวลาประมาณ80 มิลลิวินาทีครับซึ่งมันเร็วมากแต่มันก็ไม่ใช่ทันทีนะในการประมวลผลข้อมูลที่เราเห็นนั่นแหละครับนั่นมันหมายความว่าทุกขณะครับที่เรารู้สึกว่าเรากำลังเห็นอะไรบางอย่างเหตุการณ์นั้นน่ะมันเกิดขึ้นไปแล้วเล็กน้อยก่อนที่สมองของเราจะประกอบภาพเสร็จสมบูรณ์ให้เรารับรู้เสียอีกพูดง่ายๆก็คือเรากำลังรับรู้อดีตที่เพิ่งผ่านไปอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับและนี่แหละคือสิ่งที่เรานั้นไม่สามารถปฏิเสธได้เลยและทุกท่านทราบไหมครับว่าไอ้สิ่งที่มันซับซ้อนยิ่งกว่านั้นน่ะก็คือว่าสมองของเราเองนั้นก็พยายามแล้วนะครับที่จะชดเชยความล่าช้านี้ด้วยการที่มันนะครับจะคาดการณ์ครับเรียกได้ว่าพยากรณ์เลยแหละพยากรณ์สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้อยู่ตลอดเวลามันไม่ได้แค่แสดงภาพอดีตที่เพิ่งผ่านไป 80 มิลลิวินาทีเท่านั้นครับให้เราเห็นน่ะแต่ว่ามันยังคาดเดาอนาคตแล้วก็ปรับการรับรู้ของเราให้มันสอดคล้องกันไปล่วงหน้าอีกด้วยนั่นเองครับ เคยไหมครับทุกท่านที่รู้สึกเหมือนกับได้ยินคำผิดไปแวบหนึ่งแต่แล้วในเสี้ยววินาทีต่อมาสมองก็แก้ไขให้มันเป็นคำที่ถูกต้องนั่นเองนั่นแหละครับคือตัวอย่างหนึ่งสมองนั้นน่ะมันกำลังเขียนทับอดีตที่เพิ่งรับรู้ไปเพื่อให้เรื่องราวนั้นมันสมเหตุสมผลและต่อเนื่องขึ้นนั่นเองครับและทุกท่านสังเกตไหมครับว่าเวลาเองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับมันก็เคยมีนักปราชญ์ท่านหนึ่งนะครับเคยตั้งคำถามง่ายๆแต่ลึกซึ้งครับว่าถ้าอดีตและอนาคตมันมีอยู่แต่ในความคิดในใจของเราเท่านั้นแล้วเวลาจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันแน่ คำตอบนั้นมันก็อาจจะเป็นว่าเวลาครับมันไม่ได้มีจริงแบบสมบูรณ์ แบบเป็นแค่โครงสร้างทางความคิดอีกอย่างหนึ่งเท่านั้นแหละครับที่สมองนั้นน่ะสร้างขึ้นมาเพื่อจะช่วยจัดระเบียบประสบการณ์ของเราและนี่นะครับมันอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราทำสมาธิลึกๆนะครับเมื่อความคิดต่างๆนั้นมันหยุดลงไปได้ความรู้สึกเกี่ยวกับกาลเวลาน่ะมันก็มักจะหายไปด้วยนั่นเองครับบางครั้งน่ะสมองของเรานั้นมันก็เกิดความผิดพลาดในการประมวลผลเวลาได้เหมือนกันนะครับอย่างตอนที่เรารับเกิดอาการเดจาวูมันก็จะมีความรู้สึกแปลกๆที่แบบจู่ๆมันก็ท่วมท้นขึ้นมานะครับว่าเราเคยมาที่นี่หรือเคยประสบกับเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วทั้งที่รู้ครับว่ามันไม่เคยความรู้สึกที่มันน่าขนลุกนี้นะครับจริงๆแล้วนะมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติเลยครับแต่ว่ามันคือความผิดพลาดเล็กน้อยในระบบการประมวลผลของสมองนั่นเองครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามทฤษฎีหนึ่งก็คือสมองของคุณนะครับกำลังประมวลผลประสบการณ์ณขณะนั้นซ้ำสองอีกครั้งหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งมันอาจจะห่างกันแค่ไม่กี่มิลลิวินาทีเท่านั้นเองครับแต่ในครั้งที่สองน่ะสมองก็เกิดติดป้ายข้อมูลชุดนั้นผิดพลาดไปโดยระบุว่ามันเป็นความทรงจำแทนที่จะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับผลก็คือแทนที่คุณจะรู้สึกว่ากำลังประสบกับตอนนี้คุณก็กลับรู้สึกเหมือนกำลังนึกถึงหรือเรียกคืนบางสิ่งจากอดีตทั้งที่เหตุการณ์นั้นน่ะมันไม่เคยเกิดขึ้นในอดีตจริงๆครับแต่อันนี้น่ะผมบอกเลยนะว่ามันเป็นเพียงแค่การตีความแบบทฤษฎีเท่านั้นนะครับมันไม่ใช่ความเป็นจริงแบบ 100% เป๊ะๆที่จะเอามาตัดสินนะเพราะฉะนั้นครับเราก็ต้องใช้วิจารณญาณกันหน่อยนะครับและสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ครับหรือว่าทฤษฎีนี้น่ะมันน่าทึ่งยิ่งไปกว่านี้อีกก็คือถ้าเกิดครับว่าไอ้เดจาวูน่ะมันเป็นข้อพิสูจน์ว่าสมองของเราครับสามารถติดป้ายเวลาผิดพลาดได้อย่างชัดเจนฮะ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่าสมองก็อาจจะทำงานผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการรับรู้ลำดับเวลาในแบบที่เรารับบางทีน่ะก็อาจจะไม่ทันได้สังเกตเห็นอยู่บ่อยครั้งเลยก็เป็นไปได้ครับและถ้ามันเป็นไปตามทฤษฎีนี้นะครับเขาก็จะบอกครับว่าไอ้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในอดีตของเราครับมันก็จะถูกสมองนะครับสร้างแล้วก็เขียนขึ้นใหม่เรื่อยๆครับคือมันจะอัปเดต memory ของเราไปครับความทรงจำที่เคยแบบเป็น 100% น่ะมันก็จะไม่เป็น 100% แน่นอนแต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับนั่นมันก็หมายความว่าแม้แต่เวลาที่เราเคยรับรู้ทั้งหมดนะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วใช่ไหมครับแล้วมันจะบอกอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ทั้งหมดที่เราเรียกว่าความเป็นจริงของเราได้บ้างล่ะถ้ามันเป็นแบบนี้นะเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันก็ได้มีนักจิตประสาทวิทยาชื่อดังครับที่ชื่ออนิเสกครับเขาก็ได้สรุปเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจครับเขาบอกว่าเราไม่ได้แค่เปิดภาพของโลกเข้ามาเฉยๆนะแต่เรากำลังสร้างมันขึ้นมาอย่างแข็งขันเลยทีเดียวทุกท่านลองนึกภาพตามนะครับสมองของเรามันก็ไม่ได้เห็นความเป็นจริงทั้งหมดมันแค่รับเอาเศษเสี้ยวของข้อมูลจากประสาทสัมผัสเข้ามา เติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในช่องว่าง แล้วก็สร้างเป็นประสบการณ์ที่ดูต่อเนื่องและสมเหตุสมผล พอที่จะทำให้เราครับดำรงชีวิตอยู่ต่อได้ ความแตกต่างที่สำคัญระหว่างความเป็นจริงที่เราสัมผัสตอนตื่นกับความฝันหรือภาพหลอนนั้น มันก็อาจจะเป็นเพียงแค่ปริมาณข้อมูลจากประสาทสัมผัสภายนอกครับ ที่เข้ามาในระบบตอนตื่นนั้นมันมีมากกว่าเท่านั้นเอง และนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่ประสบกับภาพหลอนน่ะถึงรู้สึกว่ามันจริงอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะว่าสำหรับสมองแล้วครับ ไม่ว่าข้อมูลจะมาจากข้างนอก หรือสร้างขึ้นภายใน มันก็คือความจริงที่ถูกสร้างขึ้นมาเหมือนกันทั้งนั้นเลย และทั้งหมดนี้ก็อาจจะนำไปสู่คำถามที่อาจจะสำคัญที่สุดครับ ถ้าสิ่งที่คุณเห็นได้ยินและรู้สึกอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ภาพจำลอง หรือภาพหลอนที่ทำงานได้ดี ที่สมองนั้นสร้างขึ้นมา แล้วมันจะมีความหมายอย่างไรต่อชีวิตของเรากันแน่นะ บางทีครับณจุดนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมองว่าชีวิตของเรานั้น มันไม่ใช่ความเป็นจริงแบบตรงไปตรงมา แต่มันคือเรื่องราวที่สมองของเรานั้นกำลังเล่าให้ตัวเองครับ ฟังอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ลองคิดดูนะครับว่าในทุกๆขณะน่ะจิตใจหรือสมองของคุณเองก็กำลังทำหน้าที่เหมือนกับช่างเย็บประติดประต่อเอาชิ้นส่วนของความทรงจำความคาดหวัง แล้วก็ข้อมูลจากประสาทสัมผัสณปัจจุบันมาเย็บรวมติดต่อกัน เพื่อสร้างเป็นประสบการณ์ที่ดูต่อเนื่องและไร้รอยต่อ แต่ปัญหาใหญ่ก็คือ สมองของคุณเป็นนักประวัติศาสตร์ หรือบรรณารักษ์ความทรงจำที่มันไม่ค่อยน่าจะเชื่อถือเท่าไหร่นะปัจจุบันที่คุณนั้นกำลังรับรู้อยู่ครับ มันก็ไม่ใช่ประสบการณ์ตรงไปตรงมาจากโลกภายนอก แต่มันเป็นเพียงแค่แบบจำลอง หรือการคาดเดาที่ดีที่สุดที่สมองของคุณนั้นสร้างมันขึ้นมาจากข้อมูลที่มีจำกัดเพียงเล็กน้อย หรือมากมายก็ว่ากันไปครับ ส่วนอนาคตนั้นน่ะมันก็เป็นเพียงแค่ภาพฉายที่จิตใจของคุณสร้างขึ้นเอง เติมเต็มช่องว่างไปล่วงหน้าก่อนที่อะไรๆนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงเสียอีก และถ้าเป็นเช่นนั้น ความทรงจำของคุณก็เป็นเหมือนกับเรื่องเล่าแต่งใหม่ได้เรื่อยๆ และประสบการณ์ปัจจุบันของคุณเองก็เป็นเหมือนกับแบบจำลองหรือภาพจำลอง และอะไรล่ะครับ คือของจริงกันแน่ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น มันก็กำลังพาเรามาถึงจุดที่สำคัญที่สุดมากๆ และอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปตลอดกาลเลยก็เป็นไปได้ครับ ถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นได้ยินได้สัมผัส หรือแม้กระทั่งจดจำได้นั้นน่ะมันเป็นเพียงแค่ภาพจำลอง หรือการคาดเดาที่ดีที่สุดที่สมองของเรานั้นสร้างขึ้นมา แล้วแบบนี้น่ะมันก็จะหมายความว่าความเป็นจริงที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงเลยหรือเปล่านะ คำตอบก็คือมันก็ไม่เชิงนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าโลกภายนอกนั้นมันไม่มีอยู่จริง แต่มันหมายความว่าเราแค่ไม่เคยสัมผัสหรือรับรู้ความจริงแท้ๆนั้นได้โดยตรงแบบ 100%โดยไม่ผ่านการตีความหรือการปรุงแต่งจากสมองของเราเลยครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ โลกภายนอกที่แท้จริงนั้น มันก็อาจจะไม่ได้ประกอบไปด้วยสีสันสวยงาม เสียงที่ไพเราะหรือแม้กระทั่งกาลเวลาที่เดินไปข้างหน้าอย่างที่เราคุ้นเคย แต่มันอาจจะเป็นเหมือนกับข้อมูลดิบจำนวนมหาศาลที่ไม่มีรูปแบบ ไม่มีสีสัน ไม่มีเสียง เหมือนกับสัญญาที่ซับซ้อนมากๆ และสมองของเราครับก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับศิลปินเอก ที่คอยรับรู้ข้อมูลดิบเหล่านั้นมา แล้วก็จัดการครับวาดภาพระบายสีใส่เสียงประกอบสร้างขึ้นมาให้มันเป็นเรื่องราวให้มันกลายเป็นภาพของความเป็นจริงที่เราครับพอจะเข้าใจให้มันมีความหมายและใช้ชีวิตอยู่กับมันไปได้แต่ว่าพอเราครับเริ่มตระหนักรู้ถึงกลไกการทำงานแบบนี้ของสมองแล้วเราก็อาจจะได้รับอิสรภาพอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับนั่นก็คืออิสระครับที่จะเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเชื่อหรือเคยคิดว่ามันเป็นจริงแบบที่ไม่เคยสงสัยกันมาก่อนเลยทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าใครกันแน่ครับคือผู้ที่กำลังรับรู้หรือกำลังมีประสบการณ์กับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ลองคิดตามดูนะครับว่าถ้าทุกอย่างที่เราได้เห็นได้รู้สึกมันเป็นเหมือนกับภาพจำลองหรือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่สมองกำลังฉายให้เราดูอยู่เนี่ยใครกันนะที่กำลังนั่งดูภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ใครคือผู้ที่รู้ผู้ที่ตระหนักถึงภาพจำลองหรือภาพลวงตานี้ได้ครับความตระหนักรู้หรือว่าตัวรู้นี่นะครับมันก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยมันเป็นเหมือนกับพื้นหลังที่คอยเฝ้าดูความคิดความรู้สึกความทรงจำและประสบการณ์ทั้งหมดของเราที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปสิ่งนี้นะครับที่มันอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่จริงแท้และไม่เคยเปลี่ยนแปลงและที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือมันมีแนวคิดหนึ่งครับที่บอกว่าตัวรู้ก็คือหรือความตระหนักรู้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวเราแบบส่วนตัวไม่ได้เป็นสมบัติของนาย A นางขอนาย B แต่มันเป็นจิตสำนึกหนึ่งเดียวสากลครับที่ปรากฏผ่านดวงตาทุกคู่รับรู้ทุกๆประสบการณ์เหมือนกับจอภาพยนตร์จอเดียวกันที่สามารถฉายภาพยนตร์ได้นับล้านเรื่องเลยทีเดียวแล้วทีนี้ครับพอเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าความเป็นจริงที่เราสัมผัสและรับรู้อยู่ทุกวันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความเป็นจริงแท้แบบตรงไปตรงมาอย่างที่เราเคยคิดคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือแล้วมันมีความเชื่อความคิดหรือกรอบอะไรอีกบ้างที่เราเคยยึดถือไว้อย่างเหนียวแน่นโดยไม่เคยตั้งคำถามเลยว่ามันอาจจะเป็นแค่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยสมองโดยสังคมหรือการตีความของเราเองหรือเปล่านะมีกรอบความคิดอะไรอีกบ้างที่อาจจะกำลังกักขังเราไว้ในโลกทัศน์ที่จำกัดโดยที่เราไม่รู้ตัว และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรานั้นสามารถตื่นขึ้นมาจากภาพจำลองหรือความฝันเหล่านั้นได้จริงๆจำการทดลองกอริลลาล่องหนที่ผมเล่าให้ฟังในช่วงต้นๆได้ไหมครับที่คนส่วนใหญ่นั้นไม่สามารถมองเห็นกอริลลาตัวเบ้อเริ่มเพราะว่ามัวแต่จดจ่ออยู่กับการนับลูกบาสและเพื่อเป็นการตอกย้ำและพิสูจน์ให้เห็นกันชัดๆอีกครั้งว่าสมองของเรานั้นมันกรองความจริงออกไปได้ง่ายแค่ไหนเราก็ได้ใส่กอริลลาสีชมพูตัวหนึ่งไว้ในฉากใดฉากหนึ่งของคลิปนี้ด้วยย้ำนะครับว่าในคลิปวิดีโอที่คุณนั้นกำลังรับชมอยู่นี่แหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าท่านผู้ชมที่รับชมมาถึงตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมได้สังเกตเห็นเจ้ากอริลลาสีชมพูตัวนี้แล้วหรือยังนะถ้ายังไม่เห็นแล้วก็หรือไม่แน่ใจก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปนี้อีกครั้งตั้งแต่ต้นจนจบแล้วกันครับแล้วก็ตั้งใจมองหาดูนะครับถ้าเจอแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะว่าคุณเนี่ยได้เจอมันในนาทีที่เท่าไหร่หรือเห็นในฉากไหนแต่ก็อยากบอกนะครับว่าคนแรกที่เจอแล้วก็คนที่มาคอมเมนต์ บอกนาทีในฉากได้เนี่ย ก็ต้องยอมรับหรอกครับว่าเขาน่ะเป็นผู้บุกเบิกเลยทีเดียว ได้เปิดทางให้ทุกคนนั้นได้เห็นกอริลลาสีชมพูตัวนี้ และนี่นะครับคือข้อพิสูจน์ที่สนุกและเห็นได้ชัดเจนอีกครั้งครับว่าบางทีเนี่ยใจหรือสมองของเรานี่นะครับที่มันกำลังหลอกเราอยู่เงียบๆมันคอยกรองความจริงบางอย่างออกไปตามสิ่งที่มันคิดว่าสำคัญหรือตามความคุ้นเคยโดยที่ไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นก็ขอให้สมปรารถนานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ